สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Rebel สามร้อย นะครับ ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ รถคันนี้ใหม่มากนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเงาๆนะครับ อ่า คันนี้ได้เป็นไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับผม อ่า ดอกยางเหลือเต็มๆนะครับ จานดิสเหลือ ไม่มีรอยเลยนะครับ ใหม่มากคันนี้นะครับ ดู คอท่อ เจ้าของดูแลดีมากนะครับคันนี้ ตัวเครื่องใสๆนะครับ ตัวถังสวยนะครับ สวยเลย ท่อเดิม เดิมทุกจุดนะครับคันนี้ ยางเดิมนะครับ ดูนะครับรอบคัน เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ตอนท้ายกันนะครับ นี่รถสวยมากนะครับ ตัวเครื่องสวยมากนะครับ นี่เลย จุด mark อะไรยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ ดู อ่า เลขเครื่องนะครับ มาดูเลขไมล์นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบแปดกิโลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ สวยมากคันนี้ ก็ถ้าได้สนใจนะครับ โอนจองผ่านบัญชีร้านได้เลยนะครับ วันนี้ฝากนี้นะครับ สวัสดีครับ